สมุนไพรนี้ชื่อว่า ดอกฤดีอาวรณ์
โอ้
มีตำนาน ทั้งแสนงดงามและโศกเศร้า เมื่อนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งรักความสงบ และชอบปลูกดอกไม้เป็นที่สุด ทั้งสวนเต็มไปด้วยสีสันจากดอกไม้นานาชนิด เขามักจะพูดคุยกับดอกไม้และดื่มด่ำท่ามกลางแสงจันทร์ เมื่อเขาพบเห็นดอกไม้ร่วงโรย ก็จะรู้สึกเศร้าอย่างมาก เขานำกลีบดอกไม้มารวมกัน และขุดหลุมฝังเอาไว้ น้ำตาไหลรินเป็นสาย ความรักของเขาสะเทือนไปทั่วฟ้าดิน คนที่รักดอกไม้อย่างเขาทำให้เทพธิดาดอกไม้หลงรัก จึงแอบลงมาโลกมนุษย์และแต่งงานอยู่กินกัน ใครจะไปคิดว่าเวลาจะสั้นนัก เทพสวรรค์ทราบเรื่องนี้เข้าจึงโกรธเป็นอย่างมาก มนุษย์กับเทพไม่อาจคู่กันได้ จึงออกคำสั่งให้นำตัวเทพธิดากลับสู่สวรรค์ ตั้งแต่เขาสูญเสียคนรักไป ก็เอาแต่ถอนใจเช้าจรดเย็น โศกเศร้าเสียใจ และละทิ้งพวกดอกไม้นั้น กำแพงเริ่มทรุดโทรมดอกไม้เหี่ยวแห้งเหลือแต่เพียงความอ้างว้าง วันหนึ่งก็มีชายแก่ผมขาว บอกเขาว่าดอกโบตันสีขาวที่เขาโปรดปรานที่อยู่ภายในสวน คือร่างจำแลงของภรรยาสุดที่รักของเขา เพียงแค่ทำลายดอกไม้ทิ้ง เทพธิดาก็สูญเสียร่างความเป็นเทพ จะถูกเนรเทศมายังโลกและกลับมาอยู่กับเขาอีกครั้ง แต่ห้ามทอดทิ้งดอกไม้ไปเด็ดขาด เมื่อพูดจบแล้ว ชายแก่ก็หายตัวไปกับสายลมทันใดนั้นเขาก็ตื่นจากความฝัน รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ดูแลดอกไม้ จึงกลับมาเอาใจใส่พวกมันเป็นอย่างดี แต่ถึงแม้เขาจะรักภรรยามาก แต่กลับทำใจไม่ได้ที่จะเผาดอกโบตันนั้น เขาดูแลทนุถนอมมากขึ้น รดน้ำเช้าจรดเย็น และยังเมามาย ร้องไห้จนใจแตกสลาย ก่อนที่จะสิ้นใจ ก็สำลักเลือดหยดบนกลีบดอกไม้ ทุกคนสีแดงสดที่อยู่บนกลีบ คือเลือดเนื้อของชายหนุ่มคนนั้น
อาลัยจนใจสลาย ความรักของสองคนที่ต่างกัน
มันไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา แต่จะเลือกเจ้าของเอง ตอนที่จะเด็ดมันต้องนึกถึงคนที่เจ้ารักสุดหัวใจ และหยดเลือดสดลงบนกลีบดอกไม้ ถ้าติดใจลังเลแม้แต่น้อย แม้จะใช้เลือดจนหมดตัว ก็อย่าหวังว่าจะเด็ดมันได้ หินที่อยู่ข้างใต้ชื่อหินตัดขาด หากพยายามแยกมันออกอย่างรุนแรง เจ้าดอกฤดีอาวรณ์ก็จะสูญเสียสรรพคุณทางยาไปทั้งหมด หลังจากเด็ดมาแล้ว ขอเพียงแค่ได้อยู่ข้างเจ้าของ มันก็จะไม่มีวันโรยลาแน่นอน